โยมที่นั่งพื้นได้นะ ที่นั่งเก้าอี้ก็ นั่งที่เดิมก็ได้ ถ้ามีอายุมากก็นั่งเก้าอี้ด้านเดิม นั่งพื้นได้ครั้งจะมานั่งตรงนี้นะ คราวนี้ก็ครบรอบ สามสิบ สี่ ปี วัดมาบจันทร์ มาปรากฏ ครั้งแรกจะเป็น พระสามรูป สมณเณรหนึ่งรูป นะปรากฏเข้าไปในเบงกุฏิอาตมา หลังแรกกุฏิเบอร์ยี่สิบสี่ ก็ รวมแล้ว สามสิบสี่ ปี สามสิบสี่ ปี ตอนนั้นธินกรบวชอายุเท่าไหร่ธินกร ตอนบวชอายุเท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเนี่ยยี่สิบเจ็ดอ่ะ ยี่สิบเจ็ดอันนี้มันสามสิบสี่ปีนะ หกสิบเอ็ดอะไร โยมแสดงโยมต้องปี ปีอะไรเนี่ย ปีคุณเหรอ ปีจอ ปีจอมั้ย ปีจอ ปีเดียว ปีจอ ปีจอ มาก็หกสิบห้าเลยไหม ยี่สิบเอาเก้าอี้เอาตัวนั้นเลื่อนขึ้นมาบนเอาโยม ไอ้ไอ้ตัวม้าไอ้ตัวนี้รถอะรถเข็นเอาไว้ข้างบนก็ได้ มันไม่ได้เอาตัวเก้าอี้ ฮะ ก่อนใช้ตัวนี้เลื่อนแต่ตอนนี้ก็เอามามาโชว์ไว้เฉยๆ ที่นั่งพอไหมไม่พอยกโต๊ะขึ้นมา โยมชม ก็เรียกว่าไม่ย้อนอดีต ไม่ย้อนอดีตแต่ว่ามองไปอนาคต เข้าใจไหมโยม ไม่ย้อนอดีตก็จริงแต่มองไปอนาคตก็แสดงว่า ชีวิตเรามันเหลือน้อยลงไปแล้วนะ ย้อนอดีตไปมันก็สามสิบสี่ปี อาตมาอายุตอนนั้นมันเท่าไหร่ สามสิบเอ็ด ตอนนั้นอายุสามสิบเอ็ดปี อยู่นี่สามสิบสี่ปีก็อยู่มากกว่าอายุที่มาถึง หกสิบห้าแล้ว เขามังนายจะถ่ายรูปนะ อีก อีกสามสิบปีก็จะมาดูว่าจะเหลือใครบ้าง อาตมาจะอยู่เปล่าไม่รู้ อีกสามสิบปีนี่มันหายหน้าหายตาไปแล้วมั้ย นี่ยุค ยุคก่อนๆก็ไปเกิดเป็นเทวดาไปเยอะแล้ว ก่อนก็หกสิบแล้วเนี่ย พูดถึงว่าเวลามันก็ผ่านไปเร็วนะ เวลาเนี่ยมันผ่านไปเร็ว ถ้าเรามามองวันนี้ ผ่านไป สามสิบสี่ปี มองย้อนไปตอนเราเกิดมาก็หกสิบกว่าปี เร็วมาก แต่ตอนเรามีชีวิตอยู่ก็นึกว่าเวลามันไม่เร็ว พระพุทธเจ้าบอกว่า ชีวิตคน เหมือนกับน้ำค้างที่อยู่บนยอดหญ้า ต้องแสงพระอาทิตย์ก็เหือดแห้งไป แสดงว่า รวดเร็วมาก คนรุ่นก่อนก็ล้มหายตายจาก คนรุ่นใหม่ก็เกิดขึ้นมา ก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปรวดเร็ว เมื่อก่อนนี้ถนนหนทางก็เข้ามาจากปากทางเป็นถนนดิน ตรงนี้ก็เป็นไร่มัน เข้ามาไม่ใช่ง่ายหรอก เข้ามาไม่ง่าย จากปากทางเข้ามาถ้าฝนตก สามสิบห้านาทีค่อยๆถ้ารถไม่ติดไม่ติดโคลนไม่ติดลมนะ รถเก๋งไม่ต้องพูดถึงเข้าไม่ได้ ต้องรถปิกอัพสูงๆถึงจะเข้าได้ แล้วก็มาลาเรียก็ชุกชุมมากด้วย เพราะฉะนั้นใครเข้ามาอยู่ที่นี่ เข้ามาค้างแค่คืนสองคืนเขาก็ไม่มาแล้วมันเสี่ยงความตาย ก็มีพระที่ สู้กับมาลาเรียอาตมาก็เป็นหลายครั้ง มีหลวงพ่อมาสมชายองค์เดียวที่ไม่เป็นมาลาเรียเก่งมาก รักษาตัวดีมากไปไหนท่านจะมีแส้อันหนึ่งปัดซ้ายปัดขวา นะ พอพอตกเวลาค่ำท่านก็เข้ากุฏิแล้ว เข้ากฎเมื่อก่อนไม่มีมุ้งลวดไม่เป็น สุดยอดกับแม่ชีนี่ไม่เป็น แม่ชีก็หกโมงเย็นเข้ากฎแล้ว ออกมาทีนู่นแหละที่สี่ ยุงหนีไปแล้ว ไม่เป็นนอกนั้นเป็นมาลาเรียหมด นั่งอยู่ในเรียงแถวๆแบบนี้ นะคิดถึง เหล่าเทวดาทั้งหลายที่ช่วย ปกป้องรักษาวัดรักษาโยมมาถือศีล ให้แคล้วคลาดปลอดภัย ในบางครั้งต้นไม้ใหญ่ๆล้มลงมา ก็ไม่น่าเชื่อว่าต้นขนาดนี้ ล้มลงมาใส่กุฏิแต่มีต้นไม้ขนาดนี้รับเอาไว้ แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ทับเข้ามาต้นไม้นี้ก็หดลงก็ไม่ทับสังกุฏิ ถ้านั้นลงกุฏิก็โยมมาถือศีลอยู่ก็ไม่แน่ ชีวิตจะเป็นอย่างไร หรือแม้แต่พระ ก็แคล้วคลาดปลอดภัย อืม วันนั้นพระรูปหนึ่ง พายุฝนตกหนักปีนี้ธรรมบทด้วยเนี่ย ท่านก็ คิดปกติก็นอน เอ๊ะนอนยังไงไม่ดีนะนั่งสมาธิดีกว่า ขึ้นมานั่งสมาธิ ปรากฏว่า ต้นไม้กิ่งใหญ่หักเข้ามาในกุฏินะ เสียบลงไปตรงท่านนอนพอดีเลย ก็ผ่านที่ท่านนั่งลงไปแบบเนี้ย ถ้าบอกถ้าเกิดนอนอยู่ก็ตาย นะลุกขึ้นมานั่งกุฏิพังหมด แต่พระไม่เป็นอะไร อันนี้ก็ต้องบอกว่าก็ มันมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองเทวดาก็ช่วย นะช่วยมีครูบาอาจารย์เคยเล่าให้ฟังเหมือนกันเนี่ย อย่างเป็นหลวงปู่ชอบเหมือนกันท่านอยู่ในกุฏิ แล้วก็มีเสียงบอกว่าพระนางมัทรีมาที่ศาลา ให้รีบไปท่านก็รีบออกมาจากกุฏิ ออกมาไม่นานต้นไม้ใหญ่ๆก็ล้มทับกุฏิพังหมด เมื่อเทวดาอารักษ์เขาคนรักษา พระก็ตั้งใจ เพื่อปฏิบัติ แล้วก็ พวกเรามาวันนี้ก็ครบรอบแล้วก็แผ่เมตตาบุญกุศล ทำให้เทวดาอนุโมทนาสรรพสัตว์ทั้งหลาย มารับส่วนบุญส่วนกุศลนี้นะให้ตั้งใจรับพร